สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลคือเก่าครับพี่น้อง เอาจุช่วงแลงๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกแล้วครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงเนื้อสะโพกด้วยครับซอยไว้แน่แล้วกับตับสามสิบกีบ สีมืดเลยพี่น้องมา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 พี่น้องโอ้บอกผักก่อนเนาะมีผักเมก ผักหยังกันผัก หยังกันผักแพรว แล้วก็ ใบ สะระแหน่เนาะพี่น้องแล้วก็ใบบักตูมฝรั่ง เท่านั้นพี่น้องสีมืดดีแล้วพี่น้อง <laughs> อืม แจ่วขม อืม เริ่มแตกออกไหมแล้วครับ ผักเม็กข้างบ้านจ่ากวาง อืม ออกฉุนๆเนี่ย แจ่วจ่ากวางนี่มันขมได้ใจครับ เสียงเด็กหน่อยทางไหนพี่น้อง น้ำเบาแถวนี้ ฮะ คือจังมาในป่าอยู่ ลูกเจ้าเว้ย เบิดเท่านั้นบ่ได้สด เมนูต้อนรับประจำ ทางบ้านเฮาพี่น้อง ไว้ไปจัดงานบุญงานหยังก็ จุจุว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ต้องจุท่านพี่น้อง <laughs> เอาเนื้อมันแล้วกัน แจ่วนี่ต้องปรุง ที่ขมๆแม่พี่น้อง จังสิ เข้ากัน เพราะแท้มันเพียล้วนแห้งคัก จักหน่อยทางใดพี่น้อง สายเบิ่งอืม น้องบอกว่า ให้เฮ็ดตับ ยัดใส่ในมะระเนี่ย ผ่ามะระออกแล้วก็เอา ตับยัดใส่ข้างใน จ้ำกินฮอดมะระฮอดตับพี่น้อง เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาเนาะ สิลองเบิ่งอยู่ ตอนละหน่วยเลย ได้บัดตับมึง เดี๋ยวเบิ่งหาเว้นหาเหิงเพียง ค่อยลงค่อยลง อืม เอาพี่น้องครับ มามืดมาค่ำคือเก่านะครับ ก็ได้นั่งซื่อนี่มันเป็น บรรยากาศช่วงแลงๆเนาะ มันสิได้ยินเสียงไก่เสียงนกเสียงหยังช่วงมันสิเข้าพลบค่ำว่าซั่นเพิ่นว่าทางทหารเพิ่นว่าพลบค่ำว่าซั่นหรือสิ้นแสงทางทหารเนาะพี่น้องเนาะประมาณนั้นนะครับเอาจุนะครับมาฝากพี่ต้อนน้องนะครับ ประมาณนึงพี่น้องครับ เนาะ เวลาก็ค่อยลงค่อยลงไปนำนะครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องจ่ากวางเที่ยวกับข้าวกับน้ำ แบบใดมาฝากพี่ตอนน้องอีกขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องที่กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์นะครับคอมเมนต์ทุกทุกคอมเมนต์นะครับส่งช่องจ่ากวางให้เดินทางไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ